สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาบอกกันอีกแล้วพี่น้อง วันนี้ก็นัด เอเจนซี่มาถ่ายรูปเด้อพี่น้อง ค่อยก็ทำความสะอาดห้องเรียบร้อยเนาะ ตะกี้ห้องนี้เป็นห้องเจสสิก้าเนาะพอเจสสิก้าไปอยู่มหาวิทยาลัยแมทธิวก็มา จองพี่น้องแมทธิวก็มาจับจอง ห้องนี้เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็ ถ่ายเข้ามาถ่ายรูปพี่น้อง ทำความสะอาด ทำความสะอาดบ้าน ก็สิประมาณนี้เนาะห้องเจสสิก้า ห้องเจสสิก้าเก่าแมทธิวมายึดนะ เนาะนี่ห้องอัน คือเนี่ยห้องแมทธิวเนาะ ถ้าผลก็เป็นโบสถ์พี่น้อง เป็นโบสถ์ อาศัยออกไปทางนอก ห้องนี้ก็จะเป็น ห้องแมทธิวเก่าเนาะพาไปเบิ่งห้องแมทธิวเก่า นี่คือห้องแมทธิวเก่า <laughs> ถ่ายแล้วถ่ายอีกอยู่ นะพี่น้อง ห้องแมทธิวเก่าเป็นห้องเจสสิก้าเนาะ เวลาเจสสิก้ากลับมาจากมหาวิทยาลัยก็มานอนห้องนี้ เพราะว่าห้องนี้มันน้อย ห้องนี้น้อยอย่างเดียวพี่น้อง 1.7 คูณ 3พี่น้องห้องนี้ ห้องนี้ก็เป็นตู้ ไต่บันเทิงบันไดพี่น้องตัวนี้เป็นตู้เทิงบันได ใส่ของได้บักได้หนึ่งเด้เราจะเปิดให้เบิ่ง ความชั่วร้าย เนาะ แบบใหญ่เลยนะ ความชั่วร้าย อันนี้ก็สิยาวออกมาเนาะ ก็สิเป็นห้องข่อยพี่น้องตัวนี้ ห้องข่อย
I did try a different narrative.
ตอนนี้ก็
There's,
ห้องนอนข่อยพี่น้อง
you still see I've still got some hair on my head.
ห้อง นอนค่อยห้องนอนค่อย
Just, <laughs> I just don't. I get there are people over
ทำความสะอาดเรียบร้อย
wonder
ถ่ายเข้ามาถ่ายรูป
the, so many people in the country.
พี่น้อง
Doesn't help that
ง่ายหรอกธรรมดาธรรมดาเนาะ
of
ธรรมดาธรรมดา
the foreigners coming in every year.
ห้องนี้กะ
Yeah, well, what do you
ข้างนอกพี่น้องปุ๊บ เอาขยะออกก่อน <laughs> ห้องน้ำกะยังบ่แล้วปานใดพี่น้อง
I wanted the number photo from the
ห้องน้ำกะสิทำความสะอาด กระจกนิด
he might actually say that I'm going to have to pay for that.
นึง เนาะ กระจกนิดนึงก็สิแล้ว ล่ะ
You know how you can, you've got drone shots that you can take.
แต่พี่น้อง
Obviously, that's
ห้องน้ำอันเล็กๆของเรา
I haven't finished
โอ้เปิดไฟนะอี
You have a package where you can take
พี่น้อง ห้องน้ำนี่ก็ใส่มา5 ปี6 ปีแล้วพี่น้องมันก็สิเสื่อมโทรมในจักหน่อยเนาะ
Was
สิได้ซ้ำนี่ล่ะ
aerial photos, which I don't know how they.
ห้องเจสสิก้าห้องแมทธิวไหม
What do you mean? Yes. How do you know what I'm going to say? But I didn't know
เดี๋ยวสิลงไปกระล่างพี่น้อง
how they go about taking the aerial. Do they stand on a
ลงมาจากข้างล่างก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็น้อยหนึ่งพี่น้อง
Take that then?
No.
Okay.
You make already, huh? Okay, see you soon. Thank you.
นี่ก็จะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นเฮาพี่น้อง ออกมาก็จะเป็น ห้อง ที่จริงห้องนี้เป็นห้อง กินข้าวเด้พี่น้องห้องนี้ สิต่อไปกับครัวเนาะ นั่งเล่นเฮา ต่อไปก็เป็น conservatory จะถ่ายออกมาทำเพียงให้เบิ่งพี่น้อง ต่อมาก็จะเป็น ห้องนั่งเล่นเฮาพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น conservatory เนาะ ต่อมาก็จะเป็นครัว ก็จะเป็น conservatory หอกระจก มีผักแพรวด้วย ผักบุ้งก็กำลังงามพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว อู้ไฟสไลด์ในจักหน่อยสิยุบยับยุบยับนะพี่น้อง แปนเอิดเติด แปนเอิดเติดพี่น้องเอ้ย ออกแบบเอาเองเลยเนี่ย ทำด้วยใจเลยนะบ้านหลังนี้ นี่ก็จะเป็นห้อง นั่งเล่น กว้างอยู่ดิ นี่ละพี่น้อง ถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูปเตรียมขายบ้านอีกเทื่อหนึ่งอะนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งบ้าน <laughs> คลิปนี้ก็พามาเบิ่งบ้านอยู่อังกฤษเด้อพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามที่สิมาเว้าสู่ฟังนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ